ผมไม่วิ่ง
นี่ นี่ นี่
พ่วง
นี่เป็นไงนี่
บู
นี่อุ๊ยอีสานอะไรอีสานรู้เหรอเออ
ผมเกิดข้างบนนะ
ฉันเกิดบ้านเล็ก
ฉันน่าจะ ฉันไปเปิดประตูกรง
อุ้ยดูผีเสื้อเอ้ยปีกผีเสื้อฉันสิฉ่ำนะ
ฉันนารี แบบจุกๆปล่อยใจอรุณจ้า อื
ใครไม่เข้าเกมอ่ะ
ม ใช่ใครไม่เข้าอ่ะ เข้าค่ะ ฉันว่า
โอเคมาแล้ว
อ๋อมาแล้วเข้ามาแล้วนะคะทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูกรงกัน
ฉันเปิดประตูบ้านเล็กแล้วนะ
ฉันเปิดประตูกรงนะ
ผมเปิดประตูอะไรไม่ได้เลยนะ
โอเค
ค่ะ
มียา
ประตูกรงเหมือนจะ
อุ้ยเบลนะเบลนะ
ประตูกรงได้ทุกอันเลยนะ
เออประตูบ้านสามประตูได้สองอันนะ เบลนะจ๊ะ
อืม เลิศ
เบล
วันนี้ก็เสี่ยวหลี่กับเบลเลยสิคะ
อีเบลกับใครวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ อย่าเอานิพาเนอะนิพาอยากฟาร์มของ ฉันฟาร์มของไว้ตรงลานกว้างนะหล่อน
โอเครับทราบ
รับทราบค่ะคุณแม่
เริ่ม เออ เบลอยู่เอ้ยเบลชุดส้มนะอยู่ข้างล่างตรงนี้แรกใครวะและยาม
ลอดไล่ยามลอด
อีดอกยามเป็นใบแหละยามชั้นสองมีน้ำวิ่งนะ
<laughs> กูว่ายามเป็นใบ <laughs> ยามกระดกน้ำวิ่งแล้วนุ่ง
ฉันเซตพิธีอยู่ตรงตัวยูนะ
โยมันโยโยโยออกมา โยออก มา
Oh my God, what is that? Oh my God.
เสียงปืนลั่นฟ้า
เออย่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 อหนึ่งเออ
อ่า
ถามแล้วลากปากกูงงเลยนะ โยมามีสายสิญจน์เอ้ยมียัน
มีสายสิ
แล้วอีผีมันไม่ยอมมุดมาละงงนะ
ใช
เฮ้ยทำไม่บั๊กเหรอหรือเป็นอะไรกันนะ เป็นอะไรกันอะ
ทำไมอ่ะ
มันตีไม่โดนเหรอ
ก็ ไม่รู้อ่ะ อ๋อแม่
ไม่โดนก็เฮียแล้ว
ใช่ นางดู
ฉ่ำนะคะเออ
เอ
ทำตัวเฮียว่ะ
อ อะไรเนี่ยปักฉันปักพี่ดีแล้ว
อย่าทำ
skill check คุณ ฉ่ำเลย
พี่หวานเล่นเลยเหรอพี่ พี่หวานไม่อยู่
ไอ้อะทุกคน
มันไล่โยอยู่มันไล่โยอยู่
โอเคงั้นเราจะสวดต่อมิรอแล้วนะคะ
เออฉันขอสวดแหละ
วันนี้จะเป็นสายสวดไล่ผีอะไรแบบนี้ในเรา พิธีไม่พากันปักนะคะชาม วันนี้แปลกแค่นิพาได้สวยแปลก
ไล่ยามก่อนเลยงงนะ
ๆใช่
อีนี้เป็นกระเทยแน่เลยอ่ะ
ใช่ชอบผู้ชาย
เออ
ผู้หญิงไม่ไล่ดอกทองเนาะ
ว้าย อ๋อ
เดี๋ยว
นี่เป็นความแฝดความชาม อุ้ยมันเอากันตันมานะ
มีการสตัน แม่ไปสวดต่อมันไม่เอาเราอยู่แล้ว
เออ
เพราะอีนี่มันเป็นจะเทย
อีดอกไล่ผู้ชายยับเลยงงนะ
แคนแคน
อุ้ยอุ้ย
ก็ปักไปเลยสิคะ
อุ้ยผมจะตายแล้วเนี่ย
วิ่งมาวิ่งมามีโล่เอ้ยมีกล้องมีกล้อง
ไม่วิ่งครับผมไม่วิ่ง
นี่
ไม่วิ่งหล่อนก็ตายแม่ค่ะ
ความหวาน
โทษทีผมจุกสาม
ก็มาสิคะนางเบ
พัดปากแล้วคือไล่ต่อ
ล
เป็นเฮียอะไรกับพี่ชายกูเอ้ยพี่สาวแล้วคือมาเอากูเหรองงเหรอ
เอาวิ่งบนมาฉันวิ่งบนกลับมาฉันมีกล้อง
เอ้ยเดี๋ยวผมไปเอายาก่อน
นี่ความสวยเป็นไงคะอีเบล
ความซวยแต่กูโดนตี
มาสิมาสิ
เออเอาละเริ่มละ
มาสิ
ไม่เดี๋ยวผมเปิดของเลยนะ
ได
โอเค
้
อุ้ยอีดอกโดนกูแล้วมึงกูไม่ฉ่ำแล้ว
บ้านปูนอ่ะบ้านปูนผมจะไปเอาของ
นี
เอ่อคอมโบเด็กผีกับอันนั้นอีดอก แล้วคือเอากูละยามออกค่ะเอาไม่เอาละ
เอากูเลยเนี่ยเอากูเนี่ย เอากูเนี่ย
นำวิ่ง
โยกย้ายใส่สะโพกหนึ่ง
ใช่ช่วงบูกี้ผี
นี่
เอาละเริ่มละ
อ่ะ
เจอยากูถีบเลยละกัน
เสิร์ฟน้ำมนต์อีกหนึ่งเสิร์ฟน้ำมนต์อีกหนึ่ง
เอาถีบทำไมอ่ะโอ้โห โอ้แย่
<laughs>
ฉันซดน้ำวิ่งก่อนเดี๋ยวฉันจุกฉ่ำให้
อย่างแย่
เดี๋ยว เออเริ่มละเออเออเออบูลี่ผี
อุ้ยอีดอกไม่ฉ่ำแล้ว
โอ้โคตร
อุ้ยวิ่งติดกีอะไรไม่รู้งงนะ
เออสาม
ติดกีหนุ่งเอาละ
น้ำมนต์
อุ้ยมันแค้นกูมันแค้นกู
เริ่มละ ทำไมเนี่ยทำไมแค่นะเดี๋ยวแล้วสี
ฉันถ่ายรูปมันไงนี
อ่า
่ ยังไงก่อนคะมันนี่ค่ะนางเบล มานี่เดี๋ยวฉันแจกบัตรทุบหลังให้ค่ะอุ้ยอีดอกกูโดนทุบหลังเองละเชี่ยละ มึงมาจะทุบหลังกูอีเบล
ตอนนี้คือกีสะดุดแล้วนะโดนผีเย่
มุดมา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 
นี่ยังไงคะยังไงก่อน
ๆเออยังไงเดี๋ยวเล่า
ยังไงก่อน
มุดสิครับพี่
นี่มุดค่ะ
เออ สวย
กลับมากลับมากลับมามีกล้องกลับมา
แล้วใครมันเทประตูตรงนี้ ไอเบประตูตรงไหนพี่ อยู่กับผมนะอยู่กับผม
<laughs> มุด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 มามุดมาวิ่งมา
วิ่งมานี่
นี่
โอ๊ยแก
อุ้ยอีสานอะไรอีนี่มีตาทิพย์หรอ อีนี่มีตาทิพย์หรอ
ใช่ค่ะ มันเอากูแล้ว
<laughs>
ยาบาอย่างทรงกดคิ้วกูแล้ว
มีตาทิพย์หรอ ชิบหายแล้วกูโดนเดี๋ยวครั้งนี้กูขีดแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
หายา
ย่อละล้อมละแล้วเอากูแล้วล่ะ
นิพา นิพาแอบเอายาไปใช้อ่ะ
อะไรคะไม่มี
หรอ
พี่พาแค่เสี่ยว
อีนี่ทำตัวชั่วเนาะ
อะไรอย่าคะไม่มี อ่า ไม่เอาเลยนะคะทุกคนหลุดเหรอแบบฉ่ำ สกัดดาวยั่วไปบ้านสามประตูแล้วหนึ่ง
ฉันว่าเราน่าจะแบบลอง ไอ้นี่ปะแบบ ฆ่าผีสองวิธีเอาไหมลองไหม
คนอย่างมึงอย่ามั่นหน้าให้มันมาก
ลองได้หรอ
ได้แหละ
เออถ้า ได้แหละเออใช่เราอะสุดๆเนาะ
ชิบหายแล้วกูอย่ามั่นดีกว่า กูอย่ามั่นดีกว่า
อุ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์เท่าไหร่แกดูไม่ทัน
ฉันว่า
ว้าย ช็อตเด็ดดิพา
วาย อีพี่ติมตายแล้ว มึงแล้วกูไม่เจอยาเลย
อุ้ยกันตัน แต่ละเนกันตันนะมึง เป็นเฮียอะไรดอกทอง
โอ้โหยาไม่ออกเลย
ชุบอยู่ชุบอยู่
อุ้ยกันตัน กันตันคือเสี่ยวแล้ว
เดี๋ยวผมให้ยาติมนะ
มึงแล้วมีแต่สายสิญจน์อะไรงง
โอ้วิ่งมาเซอร์ไพรส์พี่ดอก
กล่องนี้ยาแน่นอนฉันมั่นใจ
ประคำ
ชามน้ำมนต์อีดอก
เราห้ามติดอีกวิธีหนึ่งนะ
ช่ำ
ใช่เราต้องฆ่าสองวิธี
แล้วคือละ อ้าว แล้วคือไม่เอากูต่อด้วยนะ
วนมาวนมาวนมา
แล้วก็ เอากูนี่ไงงง
ยูเทิร์นกลับมาได้ไหม
เฮ้ยไม่เอาฉันแล้วหลุดแล้ว
ไม่ มันวิ่งไม่ทันพี่หวานนะ
เอาจริงเหรอ
สามหมัดนะสามหมัด อุ้ยรักไก่ดีกว่ามันมาแล้ว
อีสัตว์เอ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาฉันมีกล้องนี่อีเบลเป็นไงล่ะ
อ่ามันข้าม
เป็นไงล่ะเอ อ
อีควาย
นี
เอ
สาหัส
่
อ วิมึง
โดน
สาหัส
มันเอากูอะ
โดนหวายสถานโลกีไป
อุ้ยมึงมันวิ่งเร็วมากอีเฮียฉันก็
มา ตรงนี้
<laughs> ถามโอ้ย
จะตายแล้ว
สองน้ำมนต์นะสองน้ำมนต์
มึงมันวิ่งเร็วมากมันแคนกูมาก
มันแค้น
มันแค้นเออมันแค
มันแค้น มัน้แค้น
น เออเออ อุ้ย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 
มีสายสิญจน์มีสายสิญจน์
มันแค้น
โอ้โหไปเข้าสายสิญจน์เข้าสายสิญจน์
อาตามเหรอแม่
เออมันไม่เข้ามาว่ะ
อ่าจบ
ว้าย ชามหนึ่งแชะแบบจะชาม
แล้วใครติดยันวะกูเอง
<laughs>
<laughs> นี่แม่น้ำกีอุ้ยอุ้ยแต่กูตีทีเดียวตาย
ว้ายมึงอย่ามาบล็อกกูอีดอกทองหุยมึงกูจะตายกูจะตายอีสัตว์ช่วยกูด้วย
ช่วยไปฮะ
สายสิญจน์สายสิญจน์
อุ้ยเสี่ยวหลีเลย นี่เป็นไงล่ะคะหนู
นี่ดอกทอง
สายสิญจน์
อ้าว
มา sniper น้ำมนต์โอ้เปิดโลแล้วว่าเกิน
ลุมมูลีอีเบอุ้ยฉันเจอยาแล้ว
เปิดโลแล้วว่าเกินเกินโคตรเกินเลย
ฉีดความสวยก่อน ซีโนแวคหน่งโดส
เอึ อ เออ
อี
เอา
โยอีสาร
เอาใส่ร้าย
มา
เลว
อะ
มัน body block กู
และนี่คืออะไร
อีโย body block กู
ผมไม่ ผมให้มันโดนสายสิญจน์เฉยๆโอ้อะไรอะใส่ร้ายกันเกิน
มึง body block กู
โยวิ่งกลับมาวิ่งกลับมามีกล้อง
อุ้ยโทนทันโทนทัน่
นี อีเบลเป็นไงล่ะคะนี
เดี๋ยวชุบให้ครับ
่ชกหลีไปหนึ่งหมัด
ชุบใหม่โทษ
นี่ฉันลากผีมาให้ <laughs>
โอ้โหทำไมมันนานมา
ฉันลากผีมาให้
มันตามผมเลยผมทิ้งวิญญาณแล้วนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันชุบเอง
โอ้โทนทันแตกอีกจะเลย อยู่บ้านโคน
แล้วคือเมื่อกี้อีโยคือ body block กูเลยจ้า เอาล่ะล้อมล่ะ
<laughs> ผมจะตายแล้วอะ ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรบาปกรรมของหล่อนไม่มีของแล้วแถวเนี้ย
<laughs> อีก8นาท
ล้อมล่ะ
ี
เราต้องเจเย่ผีได้
จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
โอ้ตายผมตายผมตาย
เอาตายแล้วอีดอกชิบหายแล้ว
สลับกันตายเป็นบ้าเล่นเลย
เลือดอีเบลเด้งรัวๆเลยจังหวะนี้
จริง ประคำ3-4ที่เราต่อยไปก็คือไม่มีค่าแล้ว
ไม่มันโดนสายสิญจน์ผม
โอ้โหได้แต่
อีซีล่อมาฝั่งนี้ล่อมาฝั่งนี้ล่อมาฝั่งนี้
มันไม่ได้เอาฉันละสิ
ตามติมนะตามติมติมถือวิญญาณ
มันเฟดมันเฟด
มันเฟดเอาติมนี่แหละ เอา
เอาติมหรอ ก็ปล่อยตายไปเลยค่ะ
โยก็ตายไปด้วยโอเคปะ
เอาเอา
ตายคู่ขิดคู่ไปเลย
drop drop หนึ่ง
Drop the money
แล้วนะฮะ
ติมตอนนี้คือเสี่ยวเลยใช่ไหม
อีติมมันไม่ยอมปล่อยว่ะ อีนี่มันยึดติดเนาะ
ลอดมันลอด
มันยึดติดกับวิญญาณ
วิญญาณติดค้างอีดอก
ไหนอะอีติมมันจูไปถึงไหนแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
มันหลงติมแล้วมันหลงติม
อ่ะเสี่ยวละลงติมละ
ไม่ใช่
หลง
เสี่ยวละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงหลงอะหลงอะ
อะไรคือหลงติม
<laughs>
ก็คือตอนนี้ก็
อีดอกหลงมนต์เสน่ห์หนึ่ง
ติมตายติมตาย
อ่ะ
ชามและ
โอ้โหอะไรอะ
ข้ามอีดอก
พี่ไม่ได้เก่งเลยอะโอ้โหอะไรเนี่ย
และโอ้โหยาไม่ออกว่าลืมใส่ยาให้พวกกูแล้วแหละ ห้าม
อุ้ยมันมาไล่ฉัน อีซีไปชบเร็ว
ชุบเลยครับพี่พาชุบเลย
แบบ
อุ้ยมันไม่ไล่ฉันอีซีมันไปไล่มึง
ไล่มึงก็เหี้ยแล้ว
<laughs> ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เดี๋ยวฉันไปชุบก่อน
ดอกทอง
เออน้ำมนต์สาม
เลิศ
ทองเอาติดขื่อดอก
ติดอะไรติดประตูไม่ใช่เหรอ
ก็เรียกว่าขู่อะค่ะ
โอ้ยผมเปิดเจอยาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ไหน
อีโยอีชั่วกูเปิดตั้งหลายกล่อง
มันยังไม่เปิดกล่องเลย
มึงช่วยด้วย
อุ้ยผมได้ยาจริงผมได้ยาจริงผมได้ยาจริงแต่ผมขอใช้ก่อน
ฉันว่าเราต้องเปลี่ยนแผนว่ะ ฉันว่าเราต้องเปลี่ยนแผนปะ หรือว่าเราจะยึดแผนเดิมฆ่าสองพิธี
อีดอก ยึดแผนเดิมก็เฮียแล้ว
ผมมียันผมมียันผมมียันกลับมากลับมากลับมา กลับมาได้ไหม
ตรงไหนล่ะ
กลับมาวิ่งกลับมานี่ไงผมอยู่นี่
อีซีตายแน่มึง
โดนเย่เย่ยัดเข่าแล้วแม่
อะไร
ไหน
นี่เข้าประตูเข้าประตู
มึงอยู่ไหนล่ะ
นี่กูเราไปช่วย
เออ
นี่มึงทำอะไรอีเบล
มันมาแล้วมันมาแล้วดิ
อุ้ยอีเหี้ยขอยันด่วน
เอออีดูที
อีซีมากระโดดลงมา
ว้า โอ
ไปเดี๋ยวกู body block ให้
้
พอดี
ขากู
ไปกู
เอาใคร
body block ให้อยู่ไป
ไปแล้ว โอ๊ยเจ็บ
อุ้ยดอก อีนี่ตาที่สามเนาะงง
เออ เออ
กูไม่เจอยาเลย
โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้อะไรอ่ะ
เอาผมนะมันเอาผมเอาผมเอาผม
มีประคำประคำประคำ
มันเอาผม
เฮ้ยประคามประคาม
ผมมุดท่อนะผมมุดท่อผมมุดท่อ
มึงก่อนประคำมึงหายาก่อนอีเวนจะขิดกันหมดแหละ
กูไม่เจอเลยเนี่ยกูเปิดไหนกล่องแล้วเนี่ย
ผมเปิดกล่องแรกก็เจอยาอุ้ย
ว้าวอุ้ย มาซีเดี๋ยวฉันจะทุบให้กีเบี้ยวเลยนะคะเดี๋ยวโมดิฟายกีให้เนาะ
อุ้ยกันจะตัน
หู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  อุ้ยใครมุดท่อทำตัวเฮี้ยเนาะ
ผมที่ไงพูดทำไมมีอะไร ไปพี่หวานไปวิ่งไป
อุ้ยไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วเข้าตู้ก่อน
เสี่ยว โอ๊ยจะวิ่งนี่ออกเก่งเนาะ
เออเออเออ เออมึงเออ
เออเออ เออ
เออ
One eternity later.
เออนำวิ่งไม่ออกเอ้ยยาไม่ออกให้กูเล
อุ้ย
ย
โดนกู
ประตูห้องท่อ
อีกครั้งเดียวกูขิดแล้วกูไปก่อน
ประตูห้องท่อมีสายสิญจน์ประตูห้องท่อมีสายสิญจน์
ไปก่อน
มึงยาไม่เจอเลยกูเปิดไป 4-5 อันแล้ว
เออโดนสายสิญจน์
เออโดนใส่จีน
น่าจะเจ็บเจ็บน่าจะเจ็บมากเลยอะ
เออน่าจะเจ็บแหละ
เจ็บแต่ไม่เจอยาเท่ากับ
อยู่กับผมนะอยู่กับผมห้องท่อ
อีดอกเจ็บไม่จำ
มันไม่เจอยากูเปิด ทอง
อุ้ยฉันก็ไม่เจออ่ะ ยังไง
ตักทอง
ใครจะคิด
พี่อยู่กับผม จะตายแล้วเนี่ยโอ้โหไม่มีใครช่วย
อุ้ยฉันเจอยาสักก่อนฉันยาก่อน
ใช้เลยครับใช้เลย
อีดอกกูไม่เจอเล กูเปิดโอ้โห 4-5 อันเลยว่า
มามันอยู่ไหนกด F กด F เดี๋ยวฉันไปต่อยหลีมัน
อุ้ย โอ้ผมโดนมันหลอกทีเดียวตายนะ ไม่อยู่
อ้าว
นี
เย้
่
โอ้ยเจอแล้วอีดอกต้องไปกอคลิปดูค่ะเปิด
นี่
กล่อง
นี่ โดนต่อยไปสองหมัดโดนต่อยไปสองหมัด
หนี หนี อีดอก
อุ้ย
ถ้าสองวิธีนี่มันยากจริง
มึงมันเปลี่ยน target แล้วอีเวน
มึง3 นาทีแล้วมึง
อีเวนกูจะตายช่วยกูด้วย อีนี่เป็นไรอ่ะ เอ
นี
อ
่
เอ
โสดไปหนึ่งท
ออุ้ยมันไม่ข่าวมึงว้าว
ี
มันไม่ข่าวชิบหายแล้วกูจะตายแล้วช่วยกูด้วย
มียันมียันมียันมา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  มาข้างบนสิครับพี่
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวใครไปไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่มันมาแล้ว
เอ
โอ้ยมีกันตันด้วย
อ ความ
โอ้โห
โอ้ยเรามารวมอะไรกันอยู่ในนี้เนี่ยโอ้แล้วเดินติดกันอีก
สวย
กูขอประคับกูขอประคับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยเอาไปให้หมด เพราะผมจะไปหายาก่อน
เออเออเออ หุยซีกูกระโดดอีกครั้งเดียวกูตายเนี่ยกูกระโดดแล้วอ้าว
ว้า
<laughs>
พี่ทีต้องมีชุบ
กูนึกว่ากูไม่ตาย
ว้า โอ้ย ดอกทอง
ฉันนึกว่าฉันกระโดดไม่ตาย
มึง2 นาท
2 นาทียังไง
ี
อีซีด้านข้าง
ทิ้งมึงไปก่อนละกันมึงไม่สำคัญแล้วอีดอก
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเก็บเองเดี๋ยวผมไปเก็บ
เฮ้ยแล้วคนสวดปะ2 นาทีจะทันไหมอ่ะ
โอ้
อุ้ยซ
ยี ยันยศหายคุย
ผมชุบอยู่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 
ไปแล้ว อ่ะ โอ้ยกูทีเดียวแล้วเนี่ย
ชุบได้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 
กูเสียวแล้วกดไม่ทันแล้วอีบ้า
สวัสดีแม้สวัสดีแม้ <laughs>
ทัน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 
ตะปูอ่ะอุ้ยทำไมฉันกดวิ่งไม่ได้อ่ะ
ก็ต้องไปหาไง ต้องไปหาตะปู
อุ้ยฉันกด ตะปูชั้น2
ก็รีบไปสิครับพี่
โอ้ยเฮีย
ฉันกดวิ่งไม่ได้เว้ย
โอ้ยบักอะไรครับเนี่ยเอ้า
อ้าว
อ้าว
แล้วน้ำมันกูตาย
อ้าวเฉียบ
เออชาม
อุ้ยภารกิจสำเร็จพี่ดอก เย้
เออชาม
คือเราอะนัวผีกัน3 คนอีติมคือแบบ จ้ะ
คือแล้วฉันบั๊กอะฉันกดวิ่งไม่ได้งงเลย
ฉันได้ชื่อคลิปแล้ว เปิดยา นิวรณ์ลืมใส่ยา
อุ้ยเขาเอาดิ้นรนมา